ลงได้วะเนาะ มายองมานี่ที่มายองมานี่มานี่มานี่ มาห้าวรถแห่จานเขียวครับผม จานเขียวเรียบวัด โอ้โหของแท้ครับผม จานเขียวนี่สิไปสิไปเอาไมโครจานเขียวเลยครับนี่
เอาเอาเอา
ไมโครอย่างไรเอาไมเอาไมโครกระป๋องไปเอาไมโครจานเขียวครับก็เลยงงอยู่ ตอนนี้ก็กำลังออกจากไอ้ ดงหญ้าครับ ดงหญ้าเนาะจานเขียวเนาะ มาไหนวะเนาะครับผม รถกระป๋องแล่นในดุมแล่นมาได้ครับผมต้องใส่ ไอ้นี่ขยับเอาครับ แต่ว่ารถคันนี้นี่ของแท้นะครับ
แต่ก็เป็นย่างเนาะ
หือ ฝืนเลย
ของแท้ก็เป็นย่าง
นั่งกึกกัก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 เลยครับ คนขับนี่บ่มีเลือดพ่อพ่อยศเลยครับผมเหลืองหมดครับ สงสัยไปโดนตัวไหนมานี่ <laughs> ตราซอหรือเปล่า
ถอดถอดสลักวะนี่ถอดได้นี่ ถอดได้นี่ ต้องงกต้องงอ บอกรถไถมันสิลอยนะ
รถไถลอยนะ ได้บ่เฮ้ย ไถช่าง โอ้สวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้เล็กแข็งอยู่มันไม่ค่อยกดได้เล็กอ่อน
เฮ้ย
ไหลลอยดีๆไหลลอย
โอ้ โหไทยลอยอีหลีครับ ใจเย็นช่างใจเย็น โอ้โหดแห้งครับโหดแห้ง
เรื่องอะไรบ้างล่ะ ตั้งบ่
ไปได้ไปได้ของแท้อยู่แล้ว ถอยอีกหน่อยหนึ่งได้ไหม
ถอยหน่อยนึงข้าม
จานเขียวครับผมเสียเขียวเฮาครับผมจานเขียว
เดินมาอีกเดินมา
ไอ้จานเขียวนี่ขาหาขาแต่ของเล็กหน่อยเลยครับ
นะหัว
เดี๋ยวเข้าไปโน่นแดงครับผม จานเขียวนี่ ไอ้สิบสี่ครั้งครับผมหาขาแต่ของเด็กหน่อย <laughs> โอ้จานเขียวจะได้โบกทางให้ในปูนก็แตกหมดเลย ถอยบ่ได้ครับพี่น้องให้เขาถอยให้ ไปครับพี่น้องไป ไปไหนมาจานเขียว ไปไหนปะนี่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงบ้านอ่าเสียเขียวนะครับ จานเขียว เขากำลังอยากขยับรถให้เรา คุณครับผมไมโครจานเขียวครับ โอ้ คุณสร้างครับผมคุณสร้างใส่ปุ๋ยมันครับผมโอ้โห คุณช้างใส่ปุ๋ยมัน สะบัดหัวน้ำสะบัดหัวน้ำ สะบัดหัวน้ำ เฮ้ย ได้ทียัง เฮ้ย ฮะ เรามาถึงบ้านจานเขียวแล้วครับ เสียเขียวเราเดี๋ยวได้เอาฟอร์จูเนอร์ไปเที่ยวแล้วครับ คู่หูนี่มาหอถามหาเป็นอะไรคู่หูนี่ โอ้สังกะสีเจ้าพายุบ่จานเขียว โมเมนเด็กหน่อยพายุมั้ โอ้ยจานเขียวเลย มาครับสั่งคามขึ้นรถกระป๋องแล้วครับผมตอนนี้
รถกระป๋องจะได้กระป๋องยังไง
ไหนช่างเอาลงได้ไหม ใส่แบตครับตอนนี้กำลังใส่แบต โอ้โดด โอ้ เห็นหมามันโดดด้วย ไม่ไหวเลยนี่ โอ้ใส่ขาเกลียวเลย อ่าพี่ขุนช้างของเราครับผม สุดยอดวันนี้ทำอะไรวันนี้ต้มไก่ เรียบร้อยครับผมถอดแมคโครครับคันใหญ่